สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพบพ้อกับน้องตูนสาวลาวแล้วจ้าเนาะมื้อนี้น้องตูนสาวลาวก็มีข้อมูลดีๆหรือว่าสาระดีๆอาจจะบ่ละเอียดเนาะจ้าเนาะกะ เบาไหลซ้ำที่เด้ซ้ำเบาไหลซ้ำที่รู้เนาะจ้าเนาะน้องตูนก็บอกเท่านี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ <coughs> โอ้ยขอโทษหลายๆจ้ะ สิ่งที่น้องตูนจะเว้าแล้วมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ กับความความรู้เนาะจ้ะเนาะอ่าอันนี้กะพี่พี่สาวเนาะจ้ะเนาะอยู่ฝั่งลาวเพิ่นว่ามีที่ดินเนาะจ้ะ มีที่ดินอยู่ฝั่งลาวตอนนี้เขาขายอยู่เนาะจ้ะ ติดถนนเนาะจ้ะเนาะอยู่เอ่อ อยู่อีสังนะอยู่ อยู่อยู่บ้านน้องตูนเนี่ยจ้ะทางเมืองปทุมพรพุ่นน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะทางพุ่นน่ะเนาะจ้ะเนาะ เมืองปทุมพรแขวงจำปาสักเลยเนาะจ้ะ ที่ดินน่ะความกว้างอยู่ที่เก้าเมตรเนาะจ้ะเนาะเก้าเมตรคนไทยคนลาวเฮานี่เอิ้นอยู่ว่าเก้าเมตรเนาะจ้ะ ความยาวอยู่ที่สี่สิบเมตรเนาะจ้ะเนาะสี่สิบเมตร อ่า ความกว้างอยู่ที่ยี่สิบเมตรเนาะจ้ะ น้องตูนกะก็ไปหาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะไปหาข้อมูลเบิ่งว่ายี่สิบเมตรนี่ความกว้างมันยาวปานใด สี่สิบเมตรนี่ความยาวมันยาวปานใดน้องตูนก็หาคำตอบให้ตัวเองบ่ได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ แต่ที่ดินที่ดินนั่นกว้างเลยจ้ะพี่น้องจ้ะกว้างแล้วก็ใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามันตกจากไรจากงานของเมืองไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะน้องตูนนี่บ่ฮู้น้องตูนก็บอกไปก่อนเลยจ้ะเด้อพ่อบ่ได้มีการดราม่าเนาะจ้ะ น้องตูนก็พยายามที่อยากฮู้เนาะจ้ะเนาะไปศึกษามากับบ่ฮู้บ่เข้าใจเนาะจ้ะเนาะแต่ก็อย่าออกมาเว้าเนาะจ้ะ <coughs> เป็นหยังจึงออกมาเว้า สิ่งที่น้องตูนออกมาเว้าน้องตูนบ่ฮู้ข้อนี้น้องตูนแจ้งไปเนาะจ้ะเนาะถ่าย เอฟ ซี คนหลายหรือคนหลายที่เข้าใจเนาะจ้ะเนาะคนลาวเฮาหรือว่าคนไทยเฮาที่เข้าใจเนาะจ้ะกามินใต้คลิปให้เป็นความรู้กับพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนเนาะจ้ะเนาะร่วมกับตัวน้องตูนเองนำเนาะจ้ะเนาะเจ้าของช่องกับรู้คือกันเด้อจ้ะตัวนี้ ที่นี่นะน้องตูนสิบอกว่า ความกว้างอยู่ที่ยี่สิบเมตรความยาวอยู่อยู่ที่สี่สิบเมตรเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นขายอยู่ สี่แสน บาทไทย ขายอยู่ สี่แสน บาทไทยเนาะจ้ะเนาะ ดินติดถนนดินงามเนาะจ้ะเนาะมีแต่คนอยากได้เสียดายแต่บ่มีเงินเนาะจ้ะ ถ้าเป็นเงิน กีบเนาะจ้ะเนาะถ้าเป็นเงินกีบเฮาก็คือหนึ่งร้อยสามสิบ สองล้านจ้ะพี่น้องจ้ะหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านถ้าเป็นเงินไทยเฮาอยู่ที่ปัจจุบันเนาะจ้ะเนาะ สี่แสนบาทเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่ที่สี่แสนบาทแต่ก็พอเอาทุกคนเอื้อยน้องตูนก็บอกอยู่ว่าพอเอาจ้ะเพราะว่าติดถนนเนาะที่ดินก็กว้างแต่น้องตูนน่ะบ่ฮู้แค่ว่า เอ่อยี่สิบเมตรเนี่ยจ้ะมันเป็นจักไรความกว้าง เอ่อมันตกจักมันมันตกมันตกจากตารางว่าของทางนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าทางนี้เชิญตารางว่าทางนั้นเชิญเชิญทางบ้านน้องตูนเนี่ยจะจะเรียกเป็นเมตรเนาะจ้ะเนาะทางนี้เรียกเป็นตารางว่าเนาะจ้ะเนาะแม่นบ่ถ้าน้องตูนเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อพี่น้องจ้า ที่นี่ <coughs> น้องตูนกะ เนยออกมาเว้า อยู่บ้าน เมืองปทุมพรเฮาอยู่บ้านหยังน้อดื่มละบ้าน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  ทางใต้เฮาพุ่นน่ะจ้ะพี่น้องจ้าติดถนนเนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าคนไหนได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเพื่อว่ามีคนลาวเฮาเนาะจ้ะ อ่าสนใจอยากได้เนาะจ้ะเนาะ อ่าอยากได้ที่ดินมองนี้เนาะจ้ะเนาะน้องตูนก็ลืมเลยจักบ้านหยังได้จ้ะลืมเขียนไว้เอ่ยบอกอยู่กับบริเขียนไว้นั่นจ้ะเนาะว่าบ้านหยัง แอดไลน์น้องตูนมาเลยจ้ะเด้อน้องตูนจะถิ่มไอดีไลน์ไว้เด้อจ้ะแอดแอดไลน์น้องตูนมาได้เลย น้องตูนก็จะให้ไปเพื่อมีคนลาวเฮาไหลแฟนสามีไทยหรือคนลาวเฮาไหลแฟนเอ่อไหลแฟนฝรั่งอีหยังแบบนี้เขาอยากสืบไว้เป็นมูลเป็นมั่งให้ดูให้เต่าตกทอดต่อหน้าไปเนาะจ้ะเนาะอันนี้หันก็แล้วแต่เนาะจ้ะ คือน้องตูนบอกนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าถามว่าพ่อซื้อบ่กับพ่อซื้อถ้ามีเงินเนาะจ้ะเราถ้าบ่มีเงินก็บ่พอซื้อคือน้องตูน <coughs> อยากได้เนาะจ้ะ สี่แสนบาท ถ้าเป็นเงินกีบหนึ่งอ่าหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านพี่น้องจ้าเงินกีบเฮาหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านนี่แหละจ้ะ ที่ดินติดถนนงามเด้อเด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปน้องตูนจะมาเว้ากับมีแต่สำเนียงแหละจ้ะพี่น้องจ้ากาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่เขามาเป็นกำลังใจให้น้องตูนเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเนาะจ้าเนาะที่น้องตูนเว้าไปที่น้องตูนบ่รู้เนาะจ้ะเนาะถ้าคนไร้รู้กับมินใต้คลิปเด้อจ้าเด้อน้องตูนจะได้เป็นความรู้ตลอดไปเนาะจ้ะเนาะต่างคนต่างก็จะได้มีความรู้แล้วจะเด้อถ้า เอฟ ซี คนหลายอยากให้น้องตูนเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเกี่ยวกับหยังก็ถามมาไล่น้องตูนอาจจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์แต่น้องตูนอ่านทุกมินเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าน้องตูนบ่มีเวลาเด้อจ้ะเด้อกะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เป็นกำลังใจน้องตูน ขอให้ทุกคนถูกรางวัลที่หนึ่งวันที่หนึ่งมีสาเฮานี่เนาะจ้ะเนาะถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้ะเด้ออยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า